สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูโฉนดครุฑแดงนะครับ ในเนื้อที่ สี่ไร่สามงาน เจ็ดสิบแปด ตารางวา จะเรียกว่า ห้า ไร่ก็ได้นะครับ แปลงนี้ขายยกแปลงอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมเนี่ยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทาง มันเป็นทางคอนกรีตผ่านเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ มันห่างจากเส้น สามสี่เก้าสอง นะครับ มันแยกเข้ามาเนี่ยประมาณสัก สอง กิโลได้นะครับเนี่ย สามสี่เก้าสอง ก็อยู่ไอ ชายเขาลูกนั้นนะที่เห็นนะครับนั่นน่ะนั่นน่ะเนี่ยแยกเข้ามาประมาณ สอง กิโลเข้าหมู่บ้านนะครับ เซเว่นซีเซเว่นซีเจหรือความเจริญของเทศบาลเนี่ยนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ ห้า กิโล วิ่งไปจากตรงนี้มันไม่ถึง สิบ นาทีหรอกก็ถึงแล้วจะมีตลาดนัดที่ใหญ่ด้วยนะตรงนั้นนะครับห่างจากสายใต้ก็ไปเส้นนี้ได้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลจังหวัดกาญก็เนี่ยครับไปเส้นนี้เลย มันจะผ่านหมู่บ้านออกไปเนี่ยสามสิบหก กิโลนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แท้งน้ำเนี่ยเขาเรียกอะไรนะประปาหมู่บ้านที่เห็นเนี่ยและส่วนขวามือเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านเนี่ยเรียงรายมานี่เลยครับเนี่ยเรียงรายมาตลอดแนวเนี่ยครับที่ดินเราก็จะ แปลงเนี้ยครับที่จะทำการขายประมาณเกือบห้าไร่เนี่ยนะหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเป็นโฉนดครุฑแดงที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับไฟฟ้าประปามีนะครับจุดหลักเขตเริ่มต้นน่ะเริ่มที่ต้นมะละกอเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูพอรถเข้ามานะครับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง เนี่ยจุดหลักเขตเริ่มเงี้ยตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่มันทางซ้ายมือของแปลงที่ดินนะครับ ยาวเข้าไปเนี่ย มันประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซ้ายขวาเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองด้านหน้าเนี่ยมันก็จะอยู่ที่อ่าสี่สิบเจ็ดนะครับเนี่ย สี่สิบเจ็ดไปถึงเสาไฟฟ้านู่นนะครับแล้วก็ตัดขอบเข้าไปเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองสุดแปลงที่ดินนะครับ สุดแปลงที่ดินตรงโน้นนะครับเป็นดงไผ่นะนะครับมันจะมีบ้านคนนะมีเพื่อนบ้านอยู่หลังบ้านเนี่ยอ่า จะเป็นทางสาธารณประโยชน์อีกเส้นหนึ่งนะครับที่อยู่ท้ายแปลงที่ดินน่ะก็จะเป็นเส้นเส้นอะไรนะเขาเรียกอะไรเส้นลูกรังนะครับแต่ส่วนด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นทางคอนกรีตเข้าหมู่บ้านเนี่ยเข้าหมู่บ้านแน่นอนไฟฟ้าประปามีนะครับโทรโข่งนี่ยังมีเลยหน้าที่ดินเราเนี่ยนะแล้วตรงนู้นก็มีอ่า ไฟ เขาเรียกอะไรนะไฟทางนะครับเนี่ยมีมีมาตลอดนะครับแบบนี้นะ อยู่ในความเจริญเลยแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เขาปลูกมันแต่ว่าเขาขุดมันออกไปแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับอ่าอย่างเช่นแบบนี้นะ มันเป็นทิศตะวัน ตะวันอะไรนะ เป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับผมส่วนขวามือน่ะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ถ้าอยู่บนทางเนี่ยมันเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ อ่ะให้ให้ดูอีกทีนึง นี่เห็นภูเขาไหมเห็นบรรยากาศไหมครับนี่ ตรงเนี้ยมันเป็นแปลงไร่อ้อยที่อยู่หน้าที่ดินเราเขาตัดแล้วมันก็เลยมองเห็น ทิวทัศน์อันยาวไกลนะครับมองไกลมากส่วนตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับเขาก็ปลูกผลไม้เนี่ยรอบบ้านเขาอะนะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับไฟฟ้าประปามีแน่นอนไอ้ส่วนที่เห็นดึงเสาไปนั่นนะครับไม่ได้อยู่ในที่เรานะ มันจะอยู่ข้างที่เรานะครับ มันเป็นอีกแปลงหนึ่งของเพื่อนบ้านนะครับเขาไม่ได้ดึง มาอยู่ในที่เราเขาดึงไปไปใช้น้ำบาดาลตรงนู้นนะครับเพื่อที่จะปั๊มใช้ในในสวนของเขานะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้า เช่นกันนะครับเป็นแปลงที่ดินที่น่าอ่า น่ามาทำที่ปลูกอาศัยหรือว่ามาปลูกสวนเกษตรเช่นกันนะครับเพราะมันอยู่ในความเจริญนะครับแปลงนี้ขาย หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแปลงนี้เนี่ยครับหลักเขตมันเริ่มที่เขาครอบเนี่ย ก็ยิงยาวไปเนี่ยครับ อย่างนี้เลยนะครับเฉียดไปเนี่ยแหละครับ โอเคผม ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ